ก็จัดสังสรรค์มี8คนเขาตั้งวงไพ่ป๊อกเด้ง1วง
ค่ะ
แล้วก็ไพ่ตัวแล้วก็วงสุราจ้างกินกัน3คนมี2วง ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาจับเขา
ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นนทบุรีด้วยบอกว่าเป็น เจ้าหน้าที่จากภาค อย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็จับเขาไปที่โรงพัก
ค่ะ
เมื่อวานเนาะตอน ค่ำๆแล้วก็เหมือนกับ ทำบันทึกการมีบันทึกการจับกุมมีข้อกล่าวหาเสร็จแล้วก็เหมือนกับให้เขาประกันตัวไปใน 200,000 บาท ผมก็เลยว่ามันเกินไปหรือเปล่าทำนองเนี้ยนะเลยจะถามว่าเขาควรจะปรึกษาใครยังไงดี เพราะฟังดูแล้วคือผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเขาส่งรูปมาให้ดูผมก็กินกันอยู่ในบริเวณเคหสถานเขาแหละ แต่เขา
ค่ะแล้วเขาได้แจ้งเพิ่มเติมไหมคะว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาอะไรกับเขาอะค่ะ
ที่ส่งมานะครับอันดับแรกก็คือเล่นการพนัน เนาะมีเล่นการพนันเท่าที่ผมเห็นในข้อกล่าวหายังไม่เห็นใบบันทึกจับกุมเนาะ เขาเขียนว่าโดยกล่าวหาว่า ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันป๊อกไพ่ป๊อก เอาทรัพย์สินกันโดยไม่รับอนุญาต2ชุมนุมมั่วสุมกันตั้งแต่5คนขึ้นไป
ค่ะ
เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินว่าด้วยการห้ามมีการมั่วสุมในลักษณะ เสี่ยงต่อการเผยแพร่เชื้อโรค ข้อ3 คือฝ่าฝืน
ค่ะ
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้ว่าราชการนนทบุรีที่
ค่ะ
548/2564 เรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่
ค่ะ
33 ข้อ 6เนี่ยครับข้อกล่าวหาเขา3ข้อ เขามาปรึกษาผมแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่ผมเลยถามว่าเอ้าทำไม ผมพยายามติดต่อกลับไปไม่ได้เขาแจ้งว่าโดนยึดโทรศัพท์ไปหมดเลย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเขาบอกกับตัวผู้ที่ถูกจับกุมว่า ให้หาใครก็ได้มาเคลียร์แต่ต้องเป็นระดับแบบผู้การภาคหรือว่าผู้กำกับภาคเขาพูดอย่างนี้นะ เท่านั้น
ค่ะ
ผมก็เลยงงไงแบบคือเขาเพิ่งมาเล่าตอนเมื่อช่วงเช้าอะครับ ตอนนี้เราก็รู้เอ้ยจะช่วยเขายังไงดีเนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือเบื้องต้นนะคะถ้าเกิดว่าจากการที่ตรวจสอบตามคำสั่งของจังหวัดนนทบุรีนะคะสำหรับฉบับที่33นะคะในข้อ6มีการระบุไว้ตามที่ถูกแจ้งข้อหาเลยค่ะว่าห้ามมิให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมณที่ใดๆที่มีการรวมคนที่มีความแออัดอะค่ะในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ก็คือในคำสั่งนี้มีการระบุไว้ชัดเจนนะคะสำหรับในพื้นที่นนทบุรีนะคะ
อืม ใช่แล้วไอ้ผิดพรกนี่ไอ้คำสั่งนนทบุรีนี่ก็คือปรับอย่างที่ว่าก็คือแบบจำคุก1 ปีไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน100,000 บาทถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ต่อให้แบบเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะคือเบื้องต้นนะคะในเรื่องของสถานการณ์โควิดอะค่ะถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าคนในครอบครัวเราอะค่ะไม่ได้ติดโรคแต่ว่าอย่างนี้ก็คือเนื่องจากว่ามันก็จะต้องมีการป้องกันตัวในระดับหนึ่งอะค่ะอย่างน้อยก็คือ ถ้าเกิดว่ารวมตัวกันก็คือรวมแค่คนในครอบครัวเท่านั้นนะคะไม่ควรที่จะเรียกผู้อื่นเข้ามาด้วย
ก็เป็นคนในครอบครัวทั้งหมดนะครับประมาณ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ เข้าใจค่ะคือทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาเดินทางเข้ามาถ้าหากว่าเขาเห็นว่ามันมีลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อตั้งแต่5คนขึ้นไปอันนี้มันก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อแล้วอะค่ะซึ่งถ้าหากว่าหนึ่งในนั้น
อย่างงั้นแสดงว่า เราก็ไม่สาในร้านอาหารก็ต้องถูกก็เปิดไม่ได้เลยเหรอครับในที่นนทบุรีสมมุติเรานั่งกินอาหารกันเป็นวงในครอบครัวอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าคือตอนที่นั่งทานอาหารนะคะในร้านอาหารต่างๆเขาจะมีมาตรการอยู่แล้วอะค่ะก็คือเวลาที่นั่งถึงแม้ว่าจะมาด้วยกันก็จริงแต่ว่าอาจจะมีการจำกัดว่าโต๊ะหนึ่งสามารถนั่งได้แค่เพียง2คนถึง4คนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้นั่งแบบติดกันขนาดนั้นนะคะก็คือมีการนั่งเว้นระยะห่าง
อ๋อ อืมอือๆๆๆ
ซึ่งทีนี้ก็คือต้องดูว่าในครอบครัวค่ะมีการนั่งแบบเว้นระยะห่างหรือไม่นะคะ
อืม ตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อ้าวแล้วเขาจะต้องผิดตามพรกฉุกเฉินด้วยไหมครับ
คือเบื้องต้นในเรื่องของการแจ้งข้อหาค่ะตรงนี้จะเป็นหน้าที่แล้วก็ดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะซึ่งทางเราเองอะค่ะสามารถแจ้งได้แค่เพียงหลักเกณฑ์แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น
ใช่ๆนี่มาถามแหละแล้วอย่างเงี้ยเรายังคือเขาก็ อย่างตัวเขายึดอายัดเหมือนกับอายัดโทรศัพท์ไปอะไม่ให้ติดต่อแบบ ใครเลยแบบเนี่ยแล้วเขาก็ตอนเนี้ยเขาเซ็นรับผิดไปแล้วเงี้ย
ค่ะ
เขาควรจะทำไงต่อครับ
คือจะปรึกษาในประเด็นกฎหมายหรือว่าอย่างไรคะ
ใช่ครับปรึกษาในประเด็นกฎหมายปรึกษาในประเด็นของการที่แบบมันจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมัน ในความรู้สึกผมเองเนาะผมก็มองว่ามันเกินไปแต่ถ้าสมมุติว่าเขามีห้ามจริงๆเนี่ย มันก็ มันผิดมันก็ผิดอะเนาะแต่เขาควรจะได้ปรึกษานักกฎหมายหรือโทรมา111ก็ยังดีเนาะ ว่าเขาควรจะทำยังไง
ค่ะ
เพราะว่าคนทั่วไปเขาไม่มี คนให้ปรึกษาหรอกเพราะเขาก็ไม่ได้เป็นแบบเป็นคนแบบมีกว้างขวางอะไรพวกเนี้ย <chuckles> ผมก็ยังงงนะว่าแบบ <chuckles>
ได้ค่ะถ้าในกรณีดังกล่าวนี้เดี๋ยวรบกวนถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายโดยตรงค่ะ
ครับครับ